ใครที่มีปัญหาหนองสาวแห้ง แสบร้อน กลัวสามี ไม่มีอารมณ์จะทำกิจกรรม อยากรู้ไหมคะว่าเกิดจากอะไร แล้วเราจะแก้ยังไงดี มาดูคลิปนี้กันค่ะ ปกติแล้วที่จุดซ่อนเร้นของเราก็จะมีน้ำหล่อลื่นที่มาทำหน้าที่เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับเยื่อบุผิว ถ้าขาดไปก็จะทำให้เจ็บแสบ การป้องกันการติดเชื้อลดลง เกิดทางเดินปัสสาวะอักเสบ และบางคนมีอาการตกขาวจากการเสียสมดุลของจุลินทรีย์ด้วยค่ะ ปัจจัย 4 ข้อที่อาจจะส่งผลให้จุดซ่อนเร้นแห้ง 1. ความเครียดวิตกกังวลทำให้มีความต้องการต่ำ ไม่มีอารมณ์ น้ำหล่อลื่นออกมาน้อย 2. การใช้สบู่สวนล้างบ่อยๆทำให้ระคายเคืองความเป็นกรดด่างและทำลายเชื้อแบคทีเรียประจำถิ่น ก็เลยทำให้ยิ่งแห้ง และก็ติดเชื้อได้ง่าย 3. ยารักษาโรคบางอย่าง อาจจะมีผลข้างเคียงทำให้ตัวแห้ง ผิวแห้ง ลดการหลั่งของเมือกและก็น้ำหล่อลื่น เช่นยาแก้แพ้ แล้วก็ยารักษาโรคซึมเศร้าบางตัว 4. ฮอร์โมนเพศต่ำ เพราะว่าเอสโตรเจนเขาจะทำให้เยื่อบุภายในมีการหลั่งเมือกออกมา ให้มีความชุ่มชื้น และจุดซ่อนเร้นมีสุขภาพที่ดี คนที่มีปัญหาเรื่องนี้เช่น คนที่คลอดบุตร ให้นมบุตร ผ่าตัดมดลูกหรือรังไข่ วัยใกล้หมดประจำเดือนหรือว่าวัยทอง วิธีแก้ถ้ามีปัญหาเจ็บแสบตอนที่มีกิจกรรม ก็สามารถใช้เจลหล่อลื่น หรือว่าใช้ KY เจลแบบนี้ได้ หรืออาจจะไปปรึกษาแพทย์เพื่อที่จะรับฮอร์โมนทดแทน มีทั้งแบบกิน แบบฉีด แบบเจลทา หรือแบบวงแหวนที่ใช้เฉพาะที่ อีกอย่างที่สามารถทานเสริมเข้าไปได้ก็คือ ทานอาหารที่มีไฟโตเอสโตรเจนสูง เพราะว่าเขามีสูตรโครงสร้างแล้วก็การออกฤทธิ์คล้ายกับฮอร์โมนเพศหญิงหรือว่าเอสโตรเจนในร่างกายของเรานี่แหละค่ะ เช่นโสมตังกุย น้ำมันอีฟนิ่งพริมโรส เมล็ดแฟลก หรือพืชตระกูลถั่ว ไม่ว่าจะเป็นถั่วเหลือง น้ำเต้าหู้ เต้าหู้ เพราะว่าเขามีสารที่ชื่อว่าไอโซฟลาโวน ก็เป็นไฟโตเอสโตรเจนเหมือนกันค่ะ ใครที่มีปัญหาเรื่องนี้อยู่บ้าง แล้วแก้ปัญหายังไง คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะคะ